ไร เป็นไร
แสบตาสีแดง
ยังไง
มีแต่แดงนั้นเลย
ฮะ ตื่นหรือยังเนี่ยข้าวน้ำลายยังติดหนวดอยู่เลย
เหรอ
นี่มาถ่ายรายการเนี่ยมาถ่ายอ้วนรถซิ่งเนี่ย
เอาแล้วไม่ให้เช็คก่อนแล้วให้ถ่ายไหมล่ะ
น้ำลายเต็มเลย
ตื่นสาย
สวัสดีท่านผู้ชมครับเข้ามาเข้ามา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่อ้วนรถซิ่งแล้ว
ครับ
ไม่ต้องตกใจ
สองคันรวมกันได้เท่าไหร่วะพี่
ไม่ เฮ้ยพี่โก้แม่มาถ่ายอ้วนรถซิ่ง
ไม่
แนะนำรถมาขายครับนี่จอดคู่เลย
จอดคู่
จอดคู่เลย
หมดแล้วที่มี
เขาเรียกว่าซื้อมาเพื่อ YouTube
เออ
ซื้อมาทำ YouTube โดยเฉพาะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ใช้เงินอนาคตก็เป็นอย่างนี้สบายๆใช่สิไอ้ตากล้องมึงมีโฟกนี่มึงไม่เดือดร้อนนี่
เออ
นะ
ผ่อนเหมือนกันเขาตีเราเกินเขาอะไรจะได้รวมคันเดียวเลย
สามคันเลยเหรอ
สามคันรวมเลย
เราจะไม่เสร็จเนี่ยอ่ะขายจริงว่าสามคัน
สามคันนี่
สวิฟด้วยไหมนะครับสี่เหรอ
สี่คันเลยเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งเราซื้อคันเดียว
ใช่นี่ไงคันที่เราจะซื้อ
สี่คันนี่ไงซื้อคันนี้ไงขายหมดเลยสี่คันซื้อคันนี้ซื้อคันนี้ นี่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 
คันไหน
นี่
โอ้โหทักกันหน่อยทักกันหน่อยดีกว่า
นี่นี่นี่
คันนี้เลยเหรอ
ซื้อคันนี้ซื้อคันนี้
สี่คัน
ขายสี่คัน
สี่คัน
ยุบเราซื้อคันนี้
ใช่ซื้อไฟหน้าคันนี้
ใช่
เนี่ยสองข้าง
ถือขึ้นรถเมล์กัน
ไอ้เฮียมึงก็ขึ้นรถไฟฟ้ามึงก็เหน็บไฟหน้าลัมโบไปไอ้เฮีย
เดี๋ยวเลยฮัลโหลก็วันนี้กูจะเอาไฟหน้าลัมโบไปเที่ยวนะ
ไอ้เฮียมึงไปสยามอ่ะ
เออ เออ
มึงก็เหน็บเข้าแล้เลย
อย่างเท่อะ
ไม่ต้องใช้กระเป๋าเมื่อก่อนรุ่นพ่อต้องหนีบกระเป๋าหลุยกระเป๋าปะ
เออโทรศัพท์กระดูกหมา
นี่หนีบไฟหน้าลัมโบน้องโทษที
นี่
พี่มีไฟหน้าลัมโบ ไอ้เฮียสี่คันยังไม่ได้เลยไอ้เฮีย
โอ้โหดไป
วันนี้มาก็เอารถมาขายจริงๆนะครับไม่ต้องตกใจไม่คิดว่าเฮ้ยตลกก็แบบเรื่องจริง
หมดแล้ว
แต่วันนี้เราขายปั๊บเราจะซื้อรถอะไรดี
เออ
ปัญหาคือซื้อรถอะไรดีครับ200ผมเคยมีละพวกคุณก็เคยขี่กับรถผมกันละ
ใช่
Honda ก็มีรถพิเชษอยู่
อ่า
ก็เคยแล้ว Evo ก็มีรถผมอยู่
ใช่
คราวนี้สิ่งที่เราไม่เคยมี
อ่า
เคยขับ แต่ไม่เคยมี
อ่า
อ้วนเขาบอกเขาพร้อมเลย
เขามีเลยเหรอ
เขา standby รอหนึ่งคันเขาภูมิใจ
ที่เราอยากได้
represent นี่ฮิปฮอปด้วย
โย
represent นำเสนอ
อืม
คุณรู้จักไหม
ท้องฟ้าโอ้โหสบายสบายรู้จักดิ
สีฟ้าสวยเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ เอาเหรอ
อะไร
อ่า
นก
ก้อนเมฆ
มึงจะมามังกรบินหรือไงไอ้สัตว์
อะไรอ่ะไม่รู้
เส้นขอบฟ้า
อ๋อไหนว่าขอบรู้ป่ะ
เส้นขอบฟ้านี่รุ่นอะไรเชษ
เฮ้ยสกายไลน์สิแหม
กูนึกว่าฉีก
ไม่อยากฉีกแหมลุ้นอยู่ใช่ไหม
เขามีแต่กับผมเปิดเฟซบุ๊กเขามี Skyline 2
เออ
standby อยู่
อันเนี้ยน่าจะเป็นไปได้หน่อยไอ้สี่คันรวมกันเนี่ย
เอ้ยคันนี้2 ล้านหน่อยๆราคากำ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยได้
ลังหวานเจี๊ยบ
เออ
2 ล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก่อนอื่นในนั้น ไป เปิดไมค์อ้วน รายการเราอินดี้ครับไม่ต้องสนใจรายการเราเป็นอย่างนี้สบายๆมันไม่มีอะไรยากกว่านี้ละการถ่ายทำรายการอย่าไปมายาเยอะใช่ตูน เฮ้ยทำไมพี่อ้วนไม่ดังได้ยังไงทำไม เราท่านี้นี่เราต้องดึงเวลารอเพื่อให้เช่ไปเปิดไมค์นี่ท่านผู้ชมไม่ได้งงนี่เปิดประตูรั้วนี่ทีมงานฮะ เป็นไงอินดี้ปะล่ะเจาะพื้นถนนเลย สุดๆไปเลย เห็นไหมทะเลาะกันมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ
โอเคยังโอเคยังสวัสดีครับผม มาอีกแล้ว094
<laughs>
786 3901
ได้เบอร์ผมเอง
เบอร์คุณเลยนะ
เบอร์ผม
สายตรงเหรอ
สายตรงครับ
เดี๋ยว ไอ้นี่ก็หาเรื่องโดนตบ
กูดูไหมอยู่ว่ามันขึ้นหรือเปล่า
ชอบมากเลยมิติใหม่อะ
เนี่ย
อ้วนมองตรงนะกูยิ่งมาถ่ายกูยิ่งอายมันขึ้นเรื่อยๆรายการกูนี่แม่งแบบอินดี้อ่ะแบบอยากคือมันอยากทำเหี้ยอะไรมันก็ทำสามคันเลยเดี๋ยวเอารถมาเพิ่มเอา
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร เอาคันไหนมาขายพี่คันแดงเหรอ
EVO มาเอา FK เอากอล์ฟโฟกกอล์ฟ
อืม โดนอะไรมาพี่บาคาร่า
1.4 twin supercharge แล้วก็ Swift ใช่โดนมาการ่ามาใช่
บาคาร่า
จะบ้าเหรอคนดู ร้อนเงินไงเราทำ YouTube เราทำอะไรเราก็เอาเงินอนาคตมาใช้
โอ้ โอเค
มีอะไรแต่ว่าจะขอซื้อเนี่ยนะ
อืม FK แดง
ข้าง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 
อ๋อ อะไรพี่ล้อหัว
ไฟหน้า
อ๋อโอเค
เนี่ยไฟหน้าคนละข้าง
อ๋อ
ได้ลมดี
ได้ได้พี่
มันเกินไปนั่นน่ะ ติดตามอยู่อ้วน
ครับ
นี่คันนี้เห็นโพสต์กระจุยเลย
ใช่พี่ก็โพสไปสักพักแล้วแต่ก็เฉียดแม่งเฉียดไปอยู่นั่นแหละ
มันยังไงมันเฉียดไงคำว่าเฉียดคืออะไร
มาดูปุ๊บจะจบปั๊บกูไม่ขาย
ใครคุณไม่ขาย
ไม่ขาย
อ่ะงั้นไปเถอะไอ้เหี้ย
<laughs> คือเราไม่มีรถซิ่งเราไม่มีรถขับเล่นอ่ะเราก็เลยเฮ้ยเหี้ยกูไม่ขายละ
โทษนะ รถมึงเต็มเลย
พี่มันก็ไม่
เนี่ยอีโวลูกรักมึงเนี่ย
เหมือนกันพี่นี่มัน32
32
ใช่มันรถที่หายากแต่ตอนเนี้ยพร้อมแล้ว
รถหายาก
<laughs> ผมได้มาอีก2 คัน
มึงซื้อ32อีก2คัน
ได้มาอีก2 คัน
มี33ด้วยนี่
33ด้วยแล้วก็มี34 คัน
4
4ก็ตอนนี้ Skyline มี4 คันก็จะต้องถึงเวลาแล้ว
เคยเข้าโรงพยาบาลแล้ว CT สแกนดูไหม
<laughs> ชอบพี่ชอบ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 
ไปกับเมีย ชอบ คันนี้คือเอาง่ายๆคือซื้อมาตอนแรกก็กะว่าจะขายนี่แหละเพราะมันคืออาชีพเรา
ใช่ขาย
แต่สุดท้ายไปหลงมนต์เสน่ห์เส้นขอบฟ้า
ใช่ก็
ก็เลยเฮ้ยยังไม่ขายก่อนเว้ย ขอเสพหน่อยเว้ย
เราเซฟหน่อยใช่
ขอเสพหน่อยเว้ย พูดถึงคันนี้หน่อย R32 คันนี้คำถามแรกเลยคนจะถามเลยว่า
อันนี้
แม่ง R หรือแม่งเป็นรถแปลง S มา
S คันนี้เป็น S
คันนี้เป็น S ไปขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะจะได้ชัดเจนหน่อยนะ
ใช่ โอเคครับ S
เปิดประตูโอ้โหข้างในแม่งกึ๊บเลยว่ะประตูแม่งกึ๊บเลยว่ะ
อืม
ประตูแม่งกึ๊บเลย
รถสวยพี่
ให้อ้วนเขาแนะนำนะเปิดฝากระโปรงมา
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรมึง
แผ่น <laughs>
นิ้วอ่ะถนัดอย่างเดียว คันนี้เป็น HCR 32มันคือ GTS
S
2 ประตู
ใช่ครับสองประตู
HCR มันคือ GTS 2 ประตู
แต่คันนี้ก็คือเราทำการปลิ้นกระดอง แล้วก็ย้าย GTR ครบครบครบพ่อครบแม่ครบก็คือครบเลยอ่ะ
ถามต่อ เรามาขายคันนี้เพราะฉะนั้นขอความชัดเจนให้กับท่านผู้ชมที่ดูอยู่
ก็คือย้ายเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเจ้าของรถเก่าคันนี้เขาปิ้งกระดองเสร็จปุ๊บเขาก็เอาอะไรที่เป็น R32 GTR เนี่ย ย้ายมาลงเลยอย่างเช่นระบบขับ4ระบบไฟ เครื่องยนต์เกียร์ภายใน body part ทั้งหมด คันนี้เป็น GTR แล้วยกเว้นอย่างเดียวคือเลขตัวถัง
ตัวเลขให้ตัวถัง
อย่างเดียวเลยแล้วก็รถคันนี้เป็นรถออกศูนย์ไทย
สยามกลการ
ใช่รถนำเข้า32ไม่ใช่รถจดประกอบ
บอกน้องๆอย่างนี้
ถูกต้องแน่นอน
น้องๆบางคนรุ่นใหม่มีด้วยเหรอพี่เกิดมายุคจบประกอบมีนะครับ
อืม
Skyline R32 ออกสยามกลการ
อืม
นิสสันปัจจุบันเป็นนิสสันประเทศไทยแต่สมัยก่อนรุ่นผมมันคือสยามกลการนำเข้ามามี
สยามกลการ
GTR แท้อยู่หลักหน่วยคันแต่
หน่วย
GTS เนี่ยมีเป็น 10 GTS ที่มีขามีเป็น10มีทั้ง2 ประตูและ4ประตู
ใช่ครับ อืม อืม
มีเป็น10และนั่นคือหนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้นใช่ครับ
ที่ถูกสยามกลการนำเข้ามา
ใช่ครับใช่ใช่
คันนี้ก็คือ swap ของ
ก็คือย้ายของอ่ะ
เรียกง่ายๆเจ้าของมีคันนี้แล้วก็
หา GTR
ฮัลโหลมุชิมุชิ ที่ญี่ปุ่น
ใช่
ซื้อใหม่คันหนึ่ง
ใช่แล้วย้าย
แล้วก็ย้ายของใส่ไม่ใช่สวม
ใช่ถูกต้อง ไม่ได้สวม
มึงอย่าคิดกันเองถามกูก่อน ย้ายของทั้งหมดมาใส่ซึ่งมันจะมีวิธีการย้ายสำหรับคนที่เขาไปอู่สกายไลน์
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
จะมีการต้องเลาะอุโมงค์เกียร์ล่ะเพราะเกียร์ไม่เหมือนกันใช่ไหมใส่โครงใส่เครื่องใส่ระบบขับ4เปลี่ยนทำแพหน้าใหม่
ถูกต้องถูกต้อง อืม
นะครับก็มาเป็นแบบนี้
แบบนี้เลย
เครื่อง
ก็เครื่อง 26ชุดใหญ่
26 ชุดใหญ่ยังไงเนี่ยบอกความเป็นชุดใหญ่ดิ
ก็ ลูก CP ก้าน BC
ลูก CP นี่มันอาหารหรือเปล่า
ของไก่อะพี่
เนี่ยมุกนิดนึงกูเอาลูก CP
ก้าน CP เก็บว่าเป็นทำแล้ว
แป๊บนะแป๊บนะ
เอาต้องดึงออกดึงออกดึงออก ต้องดึงออก
ไอ้สัตว์เขาถ่ายรายการไอ้เคียนี่ก็อีทอาร์ตอีทอาร์ต รถจะขายได้เมื่อไหร่เนี่ย ชุดใหญ่เทอร์โบอะไร
โบบอลรันเนอร์ อ่านว่าอะไรวะพี่
อ๋อ นั่นแหละถูกก็ถูกแล้วถูกแล้ว
แล้วก็ ท่อดีไอเบอร์จุง
ถ้อยดีไฮเปอร์จูน
ใช่ครับผมฉีดพันแคมโตเม่272
โอ้ยแรงม้าเท่าไหร่วะเนี่ย
840พี่ ใช่ครับ4นะ
840 กระโดดออกที่โอ้โหถ้า840ขับดีๆ
ก็อารมณ์เหมือนอีโวประมาณสัก1,100อ่ะเวลาวิ่งก็เหมือนเซเบโร่อะพี่
ก็วิ่ง
ก็วิ่งขับ2ดิ้นเหมือนขับ2เลย
8
เพราะแรงม้ามันเยอะ
อ่ะ เวลาขำๆก็ต้องมา11เห็นแน่
โอ้เห็นแน่นอนพี่ขับ4เห็นแน่นอนครับเห็นแน่นอน
11 เห็นแน่ อยู่ที่ขับเป็นขับไม่เป็นนะ 11เห็นแน่
ถ้าพี่โก้ขับผมขับก็ประมาณ15 16ประมาณนี้
ชัวร์ใจกูเนี่ยใจสั่นไม่ออกตัว ห้องเครื่องโอเค นะครับสวยงาม คุณต้องไปหาคำโชคมาใส่ไว้
แม่งติดเทอร์โบพี่
เดี๋ยวมันติดโขกหลังเทอร์โบมัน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 หลังโดยรวมห้องเครื่องโอเคนะครับท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง
เทอร์โบแม่งโหนกไงผมพยายามจะหาแล้วมันติดโหนก อืม
มันรถกี่ปีอะ
รถมันเก่าใช่รถมันเก่า
ปี 92มั้ง
ใช่ครับ
ปี92 9 92เริ่มปี89อ่ะ R32 แล้วไปสิ้นสุดปี95ถึงตัวสุดท้ายแล้วมันเก่าก็ต้องมีตามอายุตามอะไรของมันนะ
อืม อันนี้เป็นปี 98พี่ เป็นปี98เป็นตัวถังเทอร์โบโรงงานด้วยนะ
เฮ้ยโอเคโอเคคันนี้สวยฝากระโปรงก็จะเป็นอลูมิเนียม
<laughs> อลูมิเนียมพี่อลูมิเนียม
ญี่ปุ่นนี่เขาล้อออกเลยนะ เขาล้อกระดูกวัวออกเว้ยเขาไม่ใส่คาร์บอนเพราะถ้าล้อไอ้นี่ออกปั๊บไอ้นี่เบาแบบ
ล้อทำไมพี่ ให้มันเบา อ๋อ เบาอยู่เลย
โอ้โหแม่งเหมือนสังกะสีเลยอ่ะ
ถนนบ้านเรานี่ถ้าเบามากก็ฟาด
เรียบร้อยบินขึ้นมาสีก็เป็นสียอดนิยม
ใช่สีเทามันเทา
สียอดนิยม
GTR มัน
GTR มาสีนี้ภายนอกก็มากับล้อ Nismo
นิโม่ GT4 เบิกนะเบิกเลยเพิ่งเบิกเลย
เบิกใหม่ เบิกที่โอโมริเลยใช่ไหม
อะไรวะพี่ไม่รู้จัก
โอโมริญี่ปุ่นไงสำนัก
อ๋อ
Nismo เขา
โอเคโอเคครับ
มันมีขายที่โอโมริคันนี้ไม่มีชุดแต่ง Nismo นะ
ไม่มีครับเดิมๆ
มีแต่สเกิร์ตโรงงานปกติ
<coughs> เราเน้นสต็อก
ผมดูรอบคันก่อนนะอ้วนนะ
โอเคพี่
คันนี้ก็โอเคการถังก็ standard เหมือนเดิมไม่มีอะไรคราวนี้พอ32ท่านผู้ชมอยากสนใจเริ่มสนใจกันละ แล้วมันต้องดูที่ขอบยางหน่อย
ขอบยางเอาเลยครับเอาเลยครับ
ขอเจาะได้ไหม สวยนะ เขาบอกว่ามันแพงมากนะครับแต่คันนี้เปลี่ยนมาหมดแล้วนี่
ได้เปลี่ยนแล้วพี่เปลี่ยนแล้วครับ
ใช่ไหมนี่ เปลี่ยนหมดแล้วนี่เปลี่ยนหมดแล้วเปลี่ยนหมดแล้วนี่ ถ้าเป็นของเดิมขาด
ไม่เหลือแล้วพี่
แล้วมันจะเป็นกุ้น
รถ20 ปีขาดหมดครับ
มันจะเป็นกุ้นขาดหมดนะครับขอบยางคันนี้เปลี่ยนหมดละขอบกระจกหลังเปลี่ยนหมดละรถคันนี้ถือว่าโอเค
ใช้ได้ครับคิ้วอะไรสวยอยู่ใช้ได้อยู่
คิ้วสวยคิ้วสวย ภายใน standard นะ
standard เลยก็เดิมๆของมันเลย ของ GTR เลยย้ายครบๆอะครับแต่พวกเบาะขาดเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกตินะ
ถูก
เพราะเราจะไปหุ้มเป็นฮาคาร่าก็ไม่มีประโยชน์เราเก็บเราทำรถสต็อกก็ต้องอย่างนี้ครับ
คื อจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดท่านจะ เอาแบบสวยเลี่ยมเลยเนี่ยมันจะเป็นอีก price list หนึ่งมันจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
เวอร์ชันหนึ่ง ใช่ครับใช่ครับนั่นคือรถที่เขาเก็บจริงๆ
นั่นมันคือ fully restore แล้วนั่นมันคือรถที่แทบขับไม่อยากขับมันละ
ใช่ใช่ใช่ ถามมีไหมมันมีนะพี่แต่ว่าเราไม่เราหาไม่เราหานะแต่ว่าโหราคาไม่ไหว
มี เกิน3
เกินพี่ถ้าสวยๆแบบล้างสวยๆไม่มีสนิมมาเกินแน่
เกิน3ไปเยอะ เกิน 3ไปเยอะ ไม่น่าเกลียดเราจะบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งว่าเบาะไอเนี้ย เบาะ Skyline 32เนี่ยสวยๆมือ2ยังพอมี
ยังพอมี
ยังพอมียังพอมียังพอมี
ไม่เหมือน34 34ไม่มีเลย
ยังพอมีเบาะ34แพงมาก
แต่ส่วนมากคนก็เอาไปก็เปลี่ยน ซะมากกว่าเราก็เลยไม่ได้ค่อยใส่ใจตรงนี้มากเท่าไหร่
โดยรวมโอเคนะครับคอนโซล ก็ตามอายุแต่ไม่ได้แย่เพราะถ้าแย่มันจะบวมมันจะบวม
โอ้ยสวย ผมพูดกล้าพูดเลยคันนี้สวยนะเพราะว่าเจอหลายๆคันมาแม่งโห
มันจะบวม นะ
ก็รถเก่าอ่ะพี่
เฮ้ยแต่คันนี้สวยคันนี้สวยจริง
นี่ข้างในสวย
อ่ะตูนมาข้างหลัง นี่รีวิวท่านผู้ชมดู นี่ก็ย้ายแบตมาข้างหลัง
ใช่ครับมันต้องเก็บโล่งก็ต้องเข้ามาข้างหลังพี่
ใช่ไหม ย้ายมาข้างหลังย้ายมาข้างหลัง โดยรวมก็โอเคสวยงามมี ตูดเป็ดนิสโม แต่นี่เป็นคาร์บอนละ
คาร์บอนใช่ครับ
เพราะว่าของเดิมไม่รอดของเดิมบวมน็อต
สนิมแดกว่ะ
ของเดิมบวมน็อตมันจะมีน็อตยิงแล้วตรงนี้มันจะเป็นยางแล้วพอน็อตมันผุ
อืม ใช่มันก็สนิมบวมมันก็จะแตก
น็อตมันก็จะบวม แล้วยางมันก็จะโค้ง
ใช่
มันก็ จะมีปัญหาโดยรวมทั้งหมดคันนี้ เอาตามตรงบอกท่านผู้ชมเลยนะ สวย
อืม
สวย
สวยดิพี่
สวยเลยสวยเลยเหมาะสำหรับการเอาไปต่อยอดคือท่านจะเอาไปแล้วไปทำให้มันเป็น original นั่นเรื่องของท่านไม่รถมันมีทรงอ่ะ
น่า แต่ครับสำหรับผมนะผมพูดอย่างหนึ่งว่ารถเราเนี่ยบางทีไม่ต้องก็ต้องไปตามเขาหรอกว่าเขาเดิมกูก็ต้องเดิมด้วย
อืม อืม
อย่างผมอย่างเงี้ยผมคิดว่าเฮ้ยกูชอบรถอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นรถซิ่งเราก็มีเครื่องนิดหน่อยมีล้อนิดหน่อยฮะ
อืม อืม
ก็เป็นสไตล์เรามากกว่า
ผมว่าอ้วนพูดดี
ใช่
เราต้องมีสไตล์เป็นของเรา
คือบางคนเป็นเต็นท์เนี่ยก็จริงแต่ว่ามองว่าเฮ้ยทำให้ลูกค้าชอบดีกว่าแต่สำหรับผมหรือสำหรับกูเนี่ยผมคิดว่ากูชอบกูจอดไว้ขายไม่ได้กูก็ไม่เบื่อ
อืม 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 อืม
ดีกว่าไปเราไปขืนใจว่าเอ้ยกูใส่ล้อเดิม
อืม
เครื่องเดิมๆท่อเงียบๆเฮียจอดไว้ก็หงุดหงิด
อืม ถูกมันไม่ใช่สไตล์เรา
แต่ถ้าเราเฮ้ยเดินออกมาเฮ้ยแม่งน่าขับไว้กูขับออกไปเล่นกับเพื่อนเล่นเลียได้อะไรได้อย่างเงี้ย
อ่า เขาเรียกว่ามี passion
ใช่เราเลยบอกว่า
มี passion
เราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนคนอื่น
คือถ้าท่านชอบเดิมอ่ะก็เรื่องของท่านอันนั้น passion ของท่านแต่ถ้าเป็น passion ของอ้วนของผมขับเดิมเนี่ยเราชอบทุกคนแหละแต่มันชอบได้ไม่นานเพราะใจเรามันต้องมีแต่งหน่อยมันต้องมีแต่งหน่อยทั้งหมดรถจะสวยมากรถโอเคเลยพร้อมเลยแต่ความน่ารักไม่น่ารักมันอยู่ที่ว่าราคาเท่าไหร่
ใช่ ก็เรื่องของท่านใช่ใช่ใช่ ก็คือ เราชอบ แต่รถเดิมเรามีเยอะแล้วอ่ะ ใช่ใช่ อืม คืออย่างที่พี่โก้รู้อ่ะราคามันโดดโดดโดดทิ้งโดดกว้างเลยคือเราขายแพงไหมคันนี้ผมว่าไม่แพงอ่ะ
ผมเข้าใจ
หาซื้อไม่ได้แล้ว
ว่ามาราคาเท่าไหร่ท่านผู้ชมรอดูลุ้นเยี่ยวเหนียวเนี่ย
เอาแค่ในช่องพี่โก้นะ ผมให้นะ
เอาแบบเฉพาะเลวยันเงาผมเลยใครดูเนี่ย
ผมให้229
2,290,000 บาท
290,000 ใช่
ทางบ้านถามมา เงินสดมีแต่ไม่อยากใช้เข้าไฟแนนซ์ได้ไหม
ได้ล้านหนึ่ง
เข้าไฟแนนซ์ได้1 ล้านบาท
ใช่1 ล้านบาทโอ้ทำใจครับ12ต้องมี
ดอกแพงไหม ต้องทำใจใครที่สนใจ
ใช่
229มาที่อ้วนรถซิ่ง
อ่า
แล้วก็พูดคุยกันมีปัญหาอะไรคุยกันตรงๆ
ก็อย่างที่ของผมรู้อยู่แล้วทุกทั่วประเทศว่าของผมเนี่ยรถอย่างเงี้ยผมรับประกันให้15 วัน เออคุณซัดไปเลยคุณซัดไปเท่าเนี้ยคุณอย่าน้ำขาดแล้วมันเครื่องขาดพอพังผมรับผิดชอบให้
ดูรู้นะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูสั้นเลยกูไม่ดู
เออ <laughs> ไม่ดูมันไม่ไหวอย่างนั้น
รถพวกนี้ต้องดูนะครับใครที่เล่นรถพวกนี้มันต้องดูน้ำมันเครื่องดูน้ำหม้อน้ำ
ต้องดูครับต้องดูต้องดูใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ดูทุกอย่างอะดูสภาพหน้าแปลนเทอร์โบนั่นคือคนที่รักรถและเล่นรถจริงๆตื่นเช้ามาก่อนจะขับเปิดฝากระโปรงดูมันหน่อย
ทุกอย่าง ใช่ ใช่ใช่ครับ อืมอืม
มันพร้อมจะไปกับเราเปล่าไม่มีอะไร leak ออกมาเราถึงจะไปได้แต่ถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยแล้วประกัน กี่วันนะ
ซัดไปเถอะ15 วัน
โอ้ยไอ้อ้วนรับประกัน15 วันนี่เดี๋ยวขวดกับเพื่อนหน่อยหลับเขารู้นะครับ
รู้ครับเรารู้จักอาการได้รู้จักอาการได้
รู้นะ เขารู้จากอาการว่าเกิดอะไรขึ้นน้ำมันเครื่องขาดคุณไม่เช็คส่วนใหญ่3
ใช่
วันแรกไม่พังหรอกจะไปพังวันที่
เพราะว่า3 วันแรกยังมาขับแรงไม่ได้ไม่ขับไม่ชิน
14 14 15นะวันเกือบวันสุดท้ายนะจะรู้เรื่องกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่นะมีรับประกันตรงนี้จ่ายไฟแนนซ์ได้
รับประกันให้เพราะนั้นได้
มี warranty เลขมีโปรโมชั่นเลข
ก็ รถถูกต้องตามกฎหมาย
โอนขนส่ง
แล้วก็ขนส่งได้ครับ
ไปด้วยกันเลย
มาด้วยกันเลยได้แต่ตังผมมาแค่นั้นเอง
โอนผ่าน จ่ายตังค์
ใช่ก็ตามกฎหมายของเขาเราทำได้หมดแหละเราคือขอให้คุณมาคุยอะ
อืม อืม อืม
ราคาแล้วคุณคิดว่ามันเฮ้ยมันแรงนิดนึง
อืม
ก็มาต่อรองกันแต่ผมบอกว่ารถพวกนี้ บางทีคุณต่อแค่คำเดียวอะคุณอาจจะไม่ได้ครอบครองมัน
อืม
ไม่ใช่ผมว่าใจร้ายนะ
อ๋อต่อคำเดียวไม่ได้ต้องต่อ5 คำ
ต้องต่อ5 คำต่อทีละพันพันพันอย่างเงี้ยได้เอาคุณมาต่อพี่ว่า2
<laughs>
ล้านได้ไหม เราก็คิดถ้ากูขายไป2 ล้าน กูเดือนนึงกูหาไม่ได้ราคาอย่างนี้ ทุกครั้งรถ90ที่ผมขายไปเนี่ยนึกว่าคันนี้กูขายไป3 ล้านใช่ไหมพี่โก้ เราหาซื้อราคาเดิมไม่ได้เลย
ไม่มีทางมันขึ้นตลอด
ไม่รู้ทำไมเพราะว่ามันขึ้นขยับตลอด
แล้วยิ่งเป็น Skyline มันคือ
ใช่
regen ไปแล้วอ่ะมันคือรถที่
ใช่
เป็นอยู่ใน JDM
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
Top 3 list ไปแล้วว่ามันคือรถสุดยอดอมตะนิรันดร์การแจ้อัลบั้มปกทองมาแล้วราคามันมีขึ้นอย่างเดียว
3 3 3 3 4มันก็ยังหาง่ายนะยังหาพอหาได้
แต่มันก็ขึ้นยกแผง
แต่32มันหาไม่ได้มันหาไม่ได้จริงๆมันหาไม่ได้จริง
มันขึ้นยกแผง มันขึ้นยกแผง มันขึ้นยกแผงเฮ้ยพี่อ้วนแม่ง GTS ไม่ใช่ GTR
ก็ถ้า GTR คุณสู้ไหม
ชั่วโมงนี้ไม่ต้องมองครับถ้า GTR 3 ทะลุ
เราขายล่าสุดคันขาวไปก็ราคาประมาณ
3 ทะลุไม่ใช่ราคา
นั้นเลย BNR เหมือนกัน
ท่านผู้ชมไม่ดูไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องมาตื่นเต้นกับข่าวในโซเชียลว่าโอ้3
เป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติ
ล้านแม่งพ่อค้าแม่งปะ มัน3 ล้านมานานแล้วแต่เขาไม่พูดอันนี้ต้องพูดกันตามตรง
เขาแค่ เมื่อก่อนโซเชียลมันไม่ได้เป็นแบบนี้ แบบเราโพสต์ปุ๊บแม่งกลายว่าคนมันก็ไปแชร์มันก็เป็นจุดประเด็นได้แต่จริงๆอ่ะราคานี้มันนานแล้ว
ใช่ ใช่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 
โซเชียลมันไม่ได้กว้างขนาดนี้เมื่อก่อน
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นใครที่สนใจคันนี้นะครับตามนี้เลยขึ้นข้างล่างให้ ยกหูกันมาก่อนจะเข้ามาดูโทรถามอ้วนหน่อยว่ายังอยู่ไหมโทรถามมันก่อนนะครับว่ายังอยู่ไหมถ้าอยู่เข้ามาดูแล้วมันก็จะจอดอยู่ในห้องแอร์แบบนี้เพราะรถมันอายุเยอะแต่ทั้งหมด
ผมถามว่า ใช่เยอะ
2,290,000 ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ผมจะเป็นตัวแทนท่านผู้ชม ไอ้อ้วนหัวเราะ
เป็นยังไงพี่
มึงรับประกันกูกี่วันเมื่อกี้มึงรับประกันลูกค้า15รับประกันกี่นาที กูมันต้องลองไง
เอาต้องลองเอาอย่างงี้พี่ผมพูดกับพี่โก้อย่างนี้นะพี่โก้ซัดไปเลยแบบไฮบูทเลยนะถ้าพี่โก้พังพี่โก้จอดทิ้งปุ๊บเอากุญแจปาลงท่อได้เลย
คือผมต้องเป็นคนลองขับ ท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมไปเอามาเอง ผมกล้าการันตีว่ามันไม่พังแน่นอนเพราะผมขับแม่งทุกรอบ
อ่ะ
ผมเป็นคนที่ขับรถซิ่งเนี่ยออกไปเนี่ยต้องสุดเสียง
อ่ะ
เพราะว่าเราได้ลองรถด้วยแล้วก็ได้ขับ feeling ของเราด้วย
อืม
คือรถพวกนี้มันอยู่กับเราไม่นานหรอกเรารู้ว่าวันหนึ่งเราต้องขายไง
อืม อืมอืม
เวลาเราใช้งานจริงหรืออะไรเนี่ยไปถึงออกไปเนี่ยกูสุดเสียงตลอด
อืม
เพราะเราชอบอยู่แล้ว
พูดเองนะ
เอาได้เลยพี่ได้เลย
พูดเองนะ 2,290,000เดี๋ยวผมจะไปลองขับท่านผู้ชมดูตัวถังท่านผู้ชมดูกันไปแล้วเดี๋ยวไปลองไปดูสมรรถนะการขี่ perform ของมันว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่ระหว่าง เดี๋ยวรอไป insert ก่อน
เช็คน้ำมันเครื่องก่อนเช็คน้ำมันเครื่องก่อน
เก็บ insert เก็บ insert เช็คอะไรก่อน แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านอ่ะอาจจะบอกให้ท่านผู้ชมรับซื้อรับอะไรของคุณอ่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่า พวกพี่ๆเนี่ยน้องๆเนี่ย
อ่ะ
มีรถที่บ้านแล้วเอ้ยเฮียพี่จอดไม่ได้ขับ
ไม่ได้ครับ มีแบบนี้ของคุณพ่อ
มีแบบเนี้ย Skyline S15 ไอพวกรถอย่างเงี้ย90น่ะเอามาขายเราได้
คุณว่ามีป่ะอ่ะผมถามจริง
โหเยอะพี่
อ่ะคุณอยู่ในวงการเต็นท์รถอ่ะคุณว่ามีช้างเผือกที่แบบเดิมๆจอดอยู่ในบ้านทะเบียนขาดต่อเพราะพ่อไม่ใช้แล้วลูกชายก็ไม่
เยอะ
love
โหผมกล้าพูดนะผมเจอมาเยอะมาก
มีใช่ไหม
เยอะมาก
อ่ะแย้มๆหน่อยเซเว่นมีไหมเคยเจอไหมเดิมๆจอดอยู่ในบ้านทิ้งอ่ะ
เยอะเยอะหูเดิมแบบ เอาง่ายๆจอดจนแบบ
ยางแบน
หูไม่กลับหูไม่กลับนี่คือแบบแม่งหนูแทะอะไรแทะหมดแล้วแต่เราก็ซื้อ ขอให้มี
เคยซื้อด้วยเหรอ
เฮ้ยเราซื้อมาทำนะ
เออ
บางทีแม่ง body เหลืองโรงงานอย่างเงี้ย
เออ
เซเว่นมี body เหลืองโรงงานกี่คัน 3 คัน
เออเออ เออ
ที่เราได้มาคันหนึ่งอะแล้วแม่งเดิมแห้งเลยบางคันแบบ34เหลืองโรงงานเราก็เคยซื้อจอดเละเทะหมดก็มีบางคันทั้งในบ้านเนี่ยมีแม่ง4
เออ เออ
รุ่นเลย31 32 33 34เลย
แล้วก็ไปซื้อมาหมด
เราก็ซื้อหมด ซื้อมาเกลี้ยงเลย แล้วเราก็มาเริ่มทำอย่างที่บอกว่าเพราะคนเห็นเนี่ยโซเชียลมันกว้างขึ้น YouTube มันกว้างขึ้นเนี่ยถ้าคุณเห็นว่าจอดแล้วเป็นภาระคุณเนี่ยคุณไม่ได้ใช้อยู่แล้วคุณมาแบ่งผมได้ ผมเอาทำมาเนี่ยคนอื่นก็ได้เห็นคุณก็ได้เห็น
ไอเนี้ยไม่เท่าไหร่ราคาที่คุณให้เขาพิเศษกว่าคนอื่นไหมอ่ะพูดกันชัดๆเรารถซิ่งด้วย
เรา สายตรงอยู่แล้วครับ ทุกครั้งเนี่ยที่เราไปซื้อรถเต็นท์เนี่ย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่มาหาเรานะ ไปหาเต็นท์อื่น อื่นก็ต้องถ้าคุณไปส่งทั่วประเทศทั้งเต็นท์อ่ะสุดท้ายก็ต้องส่งผมอยู่ดี
เพราะ
ถ้าคุณถึงผมโดยตรงเนี่ย
ถ้าคุณผ่านคนอื่นเขาก็จะตีคุณถูกเพราะเขาจะต้องเอานี่พูดกันเรื่องความจริงเขาจะต้องเหลือกำไรมาส่งให้คุณ
ใช่ ใช่ นี่คือพ่อค้าเขาต้องเหลือใช่พ่อค้าต้องได้กำไรอยู่แล้ว
กินหัวคิวกันสัก2ทอดคุณโดน2ต่ออันนี้พูดกันตามตรงนะแต่ถ้าคุณยกหูโทรมาตรงนี้เลย
ถูกต้องพี่ โทรหาผมถ้าคุณรู้จักผมแล้วอ่ะไม่โดนอะไรเลย
คุณจะไม่โดนอะไรเลยเพราะคุณจะได้ราคาที่คุณพอใจ
ใช่
ขายและทางนี้พอใจซื้อเพราะฉะนั้นใครมีรถที่เป็น
ใช่
90 หรือรถ rare item
อืม
หรือคิดว่ารถพ่อกูรถปู่กูหายาก
อ่า
กิ้งกลางมาหาโอรซิ่ง
โทรมาเลยโทรมาเลยเรายอมเราพร้อมไปถึงที่รถจอดนานภาษีขาดเกิน
ไม่ต้องกลัว
ขับไม่ได้มึงคุณไม่ต้องห่วงนั่นเรื่องของผมเอง
แต่ถ้าเกิดว่าโทรหาอ้วนไม่ติดโทรหาผมเบอร์ข้างล่างด้วย
<laughs> อ๋อก็จะได้โบกมาอีกทีใช่ไหม
ไม่บวกผมก็ได้โทรอ้วนเขางานเยอะไงโทรหาผมผมก็โทรยกหูหาอ้วนอีกทีหนึ่งจะบ้าเหรอคุณจะงั้นได้ยังไงเช็คเสร็จยังอ่ะ
อ่า อืม เสร็จยัง
เสร็จแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวจะลองกันนะ
เอา
ต้องเสียงนี้ ต้องเสียงนี้
เอาละตาเราละ เอาเลยเอาเลย
A few moments later.
อ่ะมาท่านผู้ชม
น้ำมันหมดไง
น้ำมันหมด เปิดแอร์ปั๊บดับเลยอ่ะ
เฮ้ยเสียงพัดลมซิ่งว่ะ
ท่านผู้ชมครับ อยู่ใน Skyline R32
โอ้ โอ้โห เนี่ย
เออปิดจบเลยอ่ะปิดจบเลยอ่ะเอาฝุ่นเต็มเลย
โอ้ โห เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห มึงไม่ได้บอกเลยว่ามึงจะปืดเลยออกมาเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้ไม่ได้ตั้งหลักเลยอ่ะ
เชี่ยแต่แรงจริงว่ะ
กี่ม้านะคันนี้
800ท่านผู้ชมครับการลองขับเมื่อสักครู่ออกหน้าเต็นท์มาแล้วนะ รถแรงโอเคแต่มันต้องเป็นสไตล์ของเขาเรียกว่ารถรอรอบเพราะเทอร์โบมันใหญ่ ภายในถ้าเกิดท่านจะต้องเอาไปก็อาจจะต้องให้อ้วนเก็บหน่อย พวกนี้
นิดหน่อย
มันซื้อไม่กี่บาท control แอร์นะครับคอนโซลไม่บวมมีบวมหน่อยนึงตรงนี้
นิดเดียว
นิดเดียวนะครับมีบวมหน่อยนึงคอนโซลถือว่าโอเคเก็บไปนี่หน่อยอันนี้ก็ไม่กี่บาท อันนี้ก็ไม่กี่บาทผมว่าคุยกับอ้วนเลยอ้วนจัดการให้ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาตั้งศูนย์หน่อยให้อ้วนตั้งศูนย์นิดนึง นะรถยุค90จะเป็นอย่างนี้นะ
อ่า
ปัดน้ำฝนไม่อยู่อย่างนี้ มันจะไม่เป็นก้านนะครับมันจะไม่มีก้านมันจะอยู่อย่างนี้ไฟเลี้ยวมีก้านไฟเลี้ยวอย่างเดียวเนี่ยอยู่ตรงคอมีก้านไฟเลี้ยวตรงนี้คือเปิดไฟหน้ายุคนั้นจะเป็นต้องกด
อ๋อ อ่าฮะ
คุณจำยุค TFR ได้ไหมพวกมังกรทองอีซูซุที่มันเป็นกดแล้ววัยรุ่นทุกคนชอบอ่ะไอ้ที่อยากมีกระบะรุ่นนี้เพราะมันกดยุคนั้นคือเป็นอย่างนี้นะครับแล้วปรับวิทยุปรับกันตรงนี้ สมัยก่อนปรับกันอย่างนี้ นะครับซึ่งมันจะมากับวิทยุเดิมนี่ก็วิทยุเดิมแต่นี้ยังไม่ได้ต่อมันคงใส่ไว้เฉยๆนะครับโดยรวมโอเคนะขอบยางถือว่าทุ่นประหยัดท่านไปเป็นแสนละสำหรับขอบยางที่ restore มา
เพราะขอบยางแพงมาก
ใช่ขอบยางแพงมากตอนนี้ก็โอเคขับใช้งานเนี่ย ช่วงล่างโอเคนะไม่ได้กระด้างไม่ได้ ช่วงล่างดีกว่า EVO ผม
อ่า
คือ EVO ผมมันจะมี เขาเรียกว่าเด้งหน่อยนึงเด้งหน่อยนึงแต่คันนี้โอเคตึบตึบตึบเลย
ใช่ใช่อัน นี้แบบ original เลย
คันนี้โอเคเลย คันนี้โอเคเลยต้องเปิดกระจกหรือเปิดแอร์
ไม่ปิดจบ
เปิดแอร์ไม่ได้เปิดแอร์ปั๊บ รถมันแรงม้าเยอะไง โอเคนะเนี่ยขับปกติสมมติจะบอกท่านผู้ชมว่าเทอร์โบใหญ่เวลาท่านขับทางไกลขับอย่างเงี้ยไม่ติด boost อย่างเงี้ย โคตรประหยัดเลยนะ
ใช่
โคตรแบบโคตรของโคตรประหยัดเลยอ่ะ
ผิวๆเลย
เนี่ยเกียร์5ลอยๆแล้วตั้งเบาๆ80อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโหประหยัดจัดเลยนะ
เหรออ๋อ
เปิดแอร์ได้ปะ ลองรอบต่ำ
เปิดแอร์ดู
ไม่ลอง ใช้ปกติ
ลองเปิดแอร์ดูเพราะเมื่อกี้เราเปิดแอร์ทิ้งแล้วนะมันเขย่า แต่เครื่องมันคงเย็นด้วยแหละ เร่งแซงกันหน่อยปื้อเห็นไหมมันรอรอบเยอะเห็นปะ เห็นไหม
มันก็เหมือนรถเดิมๆเลยนะแบบ
แต่ขับมันเหมือนรถเดิมๆเลย
เออ
ขับเหมือนรถเดิมๆเลย ลอง sweep ดูหน่อยเนี่ยขับสี่ทำงานน่าจะขืนๆอย่างเงี้ย คันนี้น่าจะล็อกระบบ high crash หลังมาละ
คืออะไรอะพี่
มันจะรถรุ่นนี้มันจะเป็นเลฟสี่ล้อฮะ แล้วมันจะมี rack หลัง ความแย่ของมันก็คือ พอมันถึงอายุของมันเนี่ย rack หลังมันจะคอน
อืม
พอ rack หลังมันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้คอน มันสั่งการผิดอ่ะ พอหลังพอเหมือนกันหลังมันดิ้นได้อ่ะพอเราเลี้ยวอย่างเงี้ยเวลาเราตกหลุมหรืออะไรตูดมันจะอยู่อย่างเงี้ยเวลาเราขับมือพอตกหลุมปั๊บมันจะ นึกออกปะ
อืม
ท้ายมันจะดิ้นอ่ะ
อ๋ออ่าฮะ
แต่นี่โอเคน่าจะล็อก rack หลังมาแล้วระบบขับสี่ยังทำงานอยู่เพราะดูจาก การขับเมื่อกี้ก็รู้แล้วว่าระบบขับสี่ยังทำไม่มี เลยนะ
อ่า
นี่ เอาไงเอาคันนี้ไปเก็บเซเว่นไหม
เฮ้ยโอ้อย่าเลย
เฮ้ย ตายสิ
เฮ้ยปิด
ไม่ปิด
เหรอ
จะปิดทำไมรถเต็มขนาดนี้
ตกใจไง
ตัวซัดไง
เออเห็นว่าแว่วๆไง เดี๋ยวพี่ลืม
ปิดไหมปิดไหมปิดไหม
ไม่ต้องปิด
เย็นมากเลยอะ
เย็น
เย็น
แต่พอนั่งหลังอย่างที่บอกมันเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบอารมณ์ dog seat อะฮะหัวมันก็จะโดนแบบกระจกอะไรเงี้ย
ใช่แล้วมันร้อน
เออมันจะร้อน มันเป็นเรื่องธรรมดาปกติไม่มีใครนั่งสี่คนหรอก
ใช่ ไม่มี
รถพวกนี้ก็มานั่งสิ
แต่ญี่ปุ่นสมัยก่อนเขานั่งนะตอนรถออกป้ายแดงอ่ะมันเป็นรถ tourer ไง
แดงไง
โอเคโอเค
อันนี้เป็นน่าจะเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามที่ผมนั่ง32นะครั้งแรกผมนั่งรถเฮียปอ
คันที่สองที่หาดใหญ่
เออใช่ เฮ้ยหาดใหญ่มัน33ไม่ใช่เหรอ
ชอบมาก
ชอบป่ะเอาไง229ซื้อเลยไหม
เออ
ถ้าสมมติซื้อเนี่ยสรรพากรลงอยู่เรียนเงาด้วย ต้องมาแล้วด้วย
โอเคเลย
ผิว
โอเคเลย
ตอบสนองดี
ชอบเสียง RB นะ
มันหวานอะเสียง
หวาน
RB มันหวาน แล้วเครื่องทำมาดี เครื่องทำมาโอเคเลยแต่ข้อเสียของอ้วนรถซิ่งคืออะไรรู้ป่ะ เวลาจะกลับรถโคตรไกลเลย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะย้ายไหมเหรอ
เขาจะย้ายที่ใหม่ไง จะย้ายที่ใหม่
โอ้ ละงุมเลย
เหินฟ้านะกูเหินฟ้า โอ้โห ขึ้นบนสะพานเหินฟ้าเลยอ่ะอันนี้สุดขอบฟ้าของจริงเลย
<laughs> เฮ้ยโดยรวมโอเคครับ คันนี้2,290,000ผมว่าเหมาะสำหรับคนที่เอาไปแล้วเอาไปปั้นต่ออีกหน่อยนะเก็บ detail มาหน่อยนะครับแล้วก็ตรงไหนที่ท่านไม่ชอบแล้วก็ท่านซื้ออ้วนแล้วท่านต่อไม่เยอะ หรือท่านไม่ต่อเลยผมว่าอ้วนเขาเก็บให้ท่านหมดนะครับเท่าที่เขาได้ทำได้กับราคาที่เขามีกำไรพอเหลือต้องบอกอย่างนี้ให้เข้าใจนะครับค้าขายต้องมีกำไรค้าขาย คงทำไม่ใช่มึงมูลนิธิแน่ๆนะเพราะฉะนั้นต้องบอกท่านผู้ชมให้เข้าใจนะครับตรงนี้บ้านใครชอบใครสนใจติดต่ออ้วนได้เลยคันนี้ เหมาะสำหรับคนที่ชอบ Skyline ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่กับรถของอ้วนรถซิ่งเขามีรถมานำเสนอให้เราตลอดรับชมตลอดเดือนนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ